ถ้าจะมองหาคาเฟ่วิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ ในกรุงเทพ วันนี้ทนายเที่ยวทั่วมีคาเฟ่2ร้าน 2 สไตล์ มาแนะนำให้ท่านผู้ชม ผมไปนั่งมาแล้วบรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับการนั่งจิบกาแฟ หรือจะหามุมนั่งทำงานก็ทำได้ หรือจะเป็นที่นัดพบปะเพื่อนๆ ก็ดีไม่ใช่น้อยเลย อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า สำหรับคาเฟ่ร้านแรกที่ทนายเที่ยวทั่วอยากจะพาทุกคนไปนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่า Botanist Activity Space and Cafe ครับ โดยคาเฟ่แห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่ถนนสามวาเขตมีนบุรีนี่เองครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพเลย คาเฟ่แห่งนี้นะครับ รวบรวมเอาพืชพันธุ์ต้นไม้ต่างๆ นานาเนี่ยมาไว้ในสถานที่แห่งนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Desert Garden Jurassic Garden นะครับ Bromeliad Garden และ Tropical Garden นะครับ คาเฟ่แห่งนี้เนี่ยมีพื้นที่เนี่ยค่อนข้างกว้างขวางมากเลยครับ ซึ่งถ้าเราเนี่ยเข้าไปใช้บริการเนาะ ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเนี่ยกำลังอยู่ในสวนพฤกษศาสตร์ขนาดใหญ่เลยนะครับ นอกจากนี้เองในคาเฟ่แห่งนี้เนี่ยก็ยังมีบ่อปลาคาร์ฟอยู่หลายบ่อเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ แล้วก็มีสีสันสวยงามเยอะเลยนะครับ แล้วก็ภายในคาเฟ่แห่งนี้เองเนี่ย มีต้นไม้เยอะมากนะครับ แล้วก็มีบรรยากาศร่มรื่นมากเลย ถ้าในวันที่ไปใช้บริการนะครับ ถ้ามีฝนตกด้วยแล้วก็ ไม่อยากจะพูดเลยครับว่าบรรยากาศมันจะสดชื่นมากครับ ซึ่งในวันที่ผมไปถ่ายครั้งนี้เองเนี่ยฝนตกด้วยอากาศดีมากเลยครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของคาเฟ่แห่งนี้เองเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่ทางร้านเนี่ยจัดให้บริการกับทางลูกค้าเนี่ยในส่วนที่เป็น indoor และ outdoor ด้วย ซึ่ง indoor เองเนี่ยก็จะเป็นห้องแอร์นะครับอยู่ในห้องกระจกเนาะ ส่วนถ้าเป็น outdoor เนี่ยทางร้านค้าเนี่ยก็จะมีการจัดโต๊ะเก้าอี้เนี่ยให้นั่งตามจุดต่างๆที่อยู่ในสวนนั้นได้เลยครับ หลังจากนั้นผมก็ได้เข้ามาในส่วนที่เป็น indoor ห้องกระจกนะครับ ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่ทำคาเฟ่เนาะ แล้วก็สามารถมองวิวเนี่ยได้แทบจะ 360 องศาเลยครับ โดยในพื้นที่ห้องกระจกแห่งนี้นะครับก็จะมี 2 ชั้นนะครับ มีสวนแคคตัสอยู่ด้านในนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ในส่วนที่เป็นห้องแอร์เนี่ยอยู่ด้านในนะครับ และเมื่อมาคาเฟ่แล้วสิ่งที่จะพลาดไม่ได้เลยก็คือ เครื่องดื่มและขนมหวานนั่นเอง สำหรับร้านนี้นะครับ เมนูชาเขียวเนี่ยก็เป็นเมนูที่ชูโรงสำหรับร้านนี้เลย โดยทางเจ้าของร้านเนี่ยก็ต้องการที่จะสื่อความเป็นธรรมชาติ ปรุงแต่งน้อยๆ และมีความพิถีพิถัน เสมือนกับการเลือกสภาพแวดล้อมแล้วก็การดูแลต้นไม้ต่างๆ ที่อยู่บริเวณรอบร้านเลยนะครับ และทางลูกค้าเองเนี่ยที่อยากจะ มาที่ร้านนี้และก็สนใจที่จะซื้อต้นไม้ก็ซื้อได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเองเนี่ยรับรองได้เลยว่า คาเฟ่ที่นี่นะครับถูกใจทั้งคนที่รัก คาเฟ่รัก Bakery และรักต้นไม้แน่นอนครับ และในส่วนถัดไปที่ผมอยากจะพาทุกคนไปดูนะครับ คาเฟ่แห่งนี้ไม่ได้มีแต่แค่กาแฟและ Bakery เท่านั้น ที่นี่มีบ่อบัววิกตอเรียด้วยนะครับ ซึ่งบ่อบัววิกตอเรียเองเนี่ยอยู่ห่างจากส่วนที่เป็นคาเฟ่เนี่ยไม่ไกลมากนัก สามารถเดินมาได้เลยครับ แล้วก็บ่อบัวแห่งนี้เนี่ยจะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติต้นไม้เยอะแยะมากมายเลยครับ เรียกว่าอากาศดีเลย และนอกจากบ่อบัววิกตอเรียแล้วนะครับ ก็ยังมี mini zoo ก็คือสวนสัตว์นะครับ เป็นสวนสัตว์ขนาดเล็กเลยนะครับ โดยที่นี่นะครับก็จะมีนกหลายพันธุ์นะครับ ที่ผมเห็นที่จำได้ก็มีนกหงส์หยกกับนกแก้วเนี่ยแหละครับ เรียกว่าถ้ามาที่คาเฟ่แห่งนี้แล้วเนี่ย นอกจากคุณจะได้ดื่มด่ำบรรยากาศ ดื่มด่ำชาเขียวรสชาติอร่อย Bakery รสชาติดีแล้ว คุณก็ยังจะได้ดูสวนสัตว์ด้วย และสถานที่ต่อมานะครับที่ผมอยากจะพาทุกคนไปดูคือในส่วนของ Tropical Garden นะครับ ซึ่งทางเจ้าของร้านเองเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมพันธุ์แคคตัส แล้วก็พันธุ์ ต้นกระบองเพชรต่างๆเนี่ยของพืชฤดูร้อนนะครับ มารวมไว้ในสถานที่แห่งนี้ด้วย ซึ่ง บรรดาแคคตัสแล้วก็ ต้นกระบองเพชรพวกนี้ก็อยู่ในเรือนกระจกที่แสงสามารถส่องลงมาได้เลยครับ เรียกว่ามาที่นี่ที่เดียวเนี่ยสามารถเห็นได้หลายๆบรรยากาศเลยล่ะครับ ร้านนี้ มีทั้งต้นไม้เยอะแยะมากมาย มีบ่อปลาคาร์ฟ มีสระน้ำ มีเสียงนกร้อง มี Bakery มีชาเขียวอร่อยๆ แล้วคุณจะไม่มาร้านนี้ได้ยังไงครับ เชื่อผมครับอากาศดีมากเลยครับ สำหรับร้านคาเฟ่ต่อไปที่ผมอยากจะพาทุกคนไปนะครับ ร้านนี้ก็อยู่แถวมีนบุรีเช่นกันครับ ร้านนี้นะครับมีชื่อว่าประกายคาเฟ่แอนด์คูซีน นะครับสำหรับร้านนี้เองเนี่ยเป็นร้านคาเฟ่ที่ ตกแต่งในแนวสไตล์โมเดิร์นแบบยุโรปนะครับ สไตล์อังกฤษ เราเดินเข้าไปภายในร้านเนี่ยเราก็จะเห็นต้นไม้แบบทรงแบบอังกฤษเลยนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยภายในร้านเองเนี่ยก็จะมีมุมถ่ายรูปต่างๆมากมายเลยครับ มุมตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่คนชอบมานั่งถ่ายรูปเนาะเนี่ยสองจุดนี้เลยนะครับที่คนชอบมานั่งถ่ายกัน และนอกจากมุม2มุมนี้แล้วนะครับ บริเวณรอบๆร้านก็จะติดกับบ่อน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งเราสามารถมองเห็นได้ไกลและก็สบายตาเห็นธรรมชาติได้หมดเลยครับ ส่วนน้องเป็ดหรือน้องห่าน2ตัวนี้ก็เป็นกิมมิคของร้านนี้เลยนะครับ ยังไงใครที่มาร้านนี้ก็ต้องมาถ่ายรูปที่จุดนี้เลย นอกจากจุดถ่ายรูปที่เป็นกิมมิคแล้ว ทางร้านก็ยังมีน้ำตกให้บริการกับลูกค้าที่จะสามารถมาถ่ายรูปได้ และก็สามารถเดินเล่นน้ำบริเวณน้ำตกได้ด้วย นอกจากนี้ทางร้านนะครับยังเปิดหมอกนะครับ เพื่อสร้างบรรยากาศภายในร้านเนี่ยให้รู้สึกร่มรื่นมากยิ่งขึ้นด้วยครับ คุณผู้ชมลองดูสิครับ มีน้ำตก มีต้นไม้ มีหมอก บรรยากาศช่างดีเสียนี่กระไร โอ้โห ใช้คำโบราณเชียว <laughs> และในส่วนถัดไปที่ผมอยากจะพาทุกคนไปดูนะครับ ก็เป็นในส่วนของคาเฟ่ครับ จะบอกว่าคาเฟ่แห่งนี้ไม่ได้มีดีแค่มุมถ่ายรูปเท่านั้นนะครับ เมนูเครื่องดื่ม อาหาร ขนมนะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นของคาว ของหวาน อาหารทะเล กุ้งแม่น้ำ หรือแม้กระทั่ง อาหารที่เป็นชูโรงของคาเฟ่แห่งนี้เลยก็คือโรตีนั่นเอง สำหรับโรตีที่ร้านนี้นะครับ ก็จะมีหลายไส้มากเลยครับ มีทั้งโรตีไส้มะพร้าวอ่อน โรตีไส้ช็อกโกแลต โรตีไส้ไมโลนะครับ และก็อีกหลายๆไส้เลยครับโอ้โหขอบอกว่าในเมนูเนี่ยน่ากินหมดทุกรสเลยครับ และในวันที่ผมไปเองเนี่ยผมก็สั่งโรตีไส้มะพร้าวอ่อนนะครับ โรตีไส้มะพร้าวอ่อนนี่อันนี้เลยครับ ขอบอกว่ามะพร้าวอ่อนหอมมาก รสชาติดีมาก ถ้าใครมาที่ร้านนี้นะครับ แนะนำให้สั่งโรตีมะพร้าวอ่อนนี้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับพอเราทานอาหารของหวานเสร็จนะครับ เราก็เดินสำรวจร้านเลยครับว่าร้านนี้นอกจากส่วนที่ถ่ายรูปแล้ว นอกจากส่วนที่เป็นของคาเฟ่แล้วเนี่ยยังมีส่วนไหนอีกนะครับ เราก็เก็บบรรยากาศของร้านเนี่ยมาฝากทุกๆคน ขอบอกว่าร้านนี้บรรยากาศดีจริงๆครับ ใครมาแถวมีนบุรีก็แวะมาได้เลยครับ สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาคาเฟ่วิวดีๆ บรรยากาศดีๆ อยู่แถวๆมีนบุรีไม่ไกลจากกรุงเทพ วันนี้ทนายเที่ยวทั่วก็พาทุกคนนะครับ มาที่2คาเฟ่แห่งนี้ครับ2สไตล์ที่แตกต่างกัน แต่เหมือนกันที่บรรยากาศดีทั้งคู่เลยครับ สถานที่ต่อไปทนายเที่ยวทั่วจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหน จะไปกินอะไร รอคอยติดตามกันในคลิปหน้าได้เลยครับ ก่อนจากกันไปปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละครับ กดให้ผมแล้วกันครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ทริปหน้าจะไปเที่ยวไหนจะไปกินอะไร แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ